ช่างมิงครับ
ครับผมว่าไงครับ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อพอดีว่าได้รับของเคลมจากลูกค้าครับ ก็เลยจะถ่ายรูปเอาลงข้อมูลของเคลมครับผม
อ๋อเจ้านี้เกิดปัญหาอะไรขึ้นครับผม
อ๋อพอดีว่ากล้องที่ลูกค้าได้รับไปเนี่ยมันเสียลูกค้าแจ้งมาว่าเสีย แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเสียจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน
มันมีวิธีเช็คยังไงบ้างครับ
โอเค เดี๋ยวผมจะสอนให้ดูไป โอเคครับ ก็หลังจากที่รับของเคลมมาเลยเนอะมันเป็นกล้อง IP นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันว่ามันเสียจริงหรือเปล่า วิธีการเช็คก็ง่ายๆครับผม ก็แค่ต่อกล้องตามปกติเลยนะ ผมจะเอากล้องออกมาก่อน แล้วก็ต่อเข้ากับ PoE นะครับผม เพราะเป็นกล้อง IP นะ
ถ้าลูกค้าไม่มี PoE นี่สามารถใช้เป็นอะแดปเตอร์กับสวิตช์ฮับธรรมดาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็สามารถใช้คู่กับอะแดปเตอร์ได้นะครับผม โอเค แต่ว่าผมมี PoE ก็ครั้งนี้ก็จะใช้ผม PoE นะหลังจากที่ต่อกล้องแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันว่าไฟข้างหน้าไฟอินฟราเรดติดหรือเปล่า ก็ให้ปิดนะ ให้ปิดนะครับผม แล้วก็รอดูได้ว่ามันติดหรือเปล่า อ่ะ ก็จะติดนะครับผม เห็นไหมจะมีไฟสองดวง แสดงว่าไฟเข้านะครับผม โอเค เดี๋ยวจะไปเช็คขั้นตอนต่อไปว่ามีเน็ตเข้าหรือเปล่า แล้วสัญญาณเข้าสู่ระบบหรือเปล่า ครั้งนี้เราจะไปเช็คในโปรแกรมนะครับ ครับผมหลังจากที่เราต่อกล้องเรียบร้อยเลยเนอะให้มาที่โปรแกรม SADV Pro นะครับผมเปิดในคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กก็ได้นะ แต่ว่าวงแลนต้องอยู่ในเดียวกันวงเดียวกันนะครับผม ครับผมก็เปิดมานะครับ ก็จะเห็นว่ามันขึ้นสถานะเนอะแสดงว่ากล้องทำงานนะครับผมก็เดี๋ยวติ๊กกดติ๊กด้านหน้านะครับ แล้วก็กดใส่รหัสผ่านเพื่อ test ดูนะครับ ว่ามันสามารถแก้ไขอะไรตรงไหนได้บ้างไหม อ่ะโอเค อันนี้แสดงว่ารหัสผ่านผิดนะครับผม เดี๋ยวผมลองใส่อีกทีหนึ่งโอเค การใส่รหัสถูกต้องสามารถตั้งค่าได้แสดงว่าไม่มีผิดปกติตรงไหนนะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะมาลองดูบนเบราว์เซอร์กันนะครับ ว่าสามารถดูได้ไหมแล้วภาพขึ้นไหมนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันต่อ ครับผมก็พิมพ์ IP ของกล้องนะครับผมบนเบราว์เซอร์แล้วก็เข้ามาเลยเนอะกรอก user admin นะครับผม แล้วก็รหัสผ่านก็เป็นรหัสผ่านที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ครับผม ใส่ให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับผมเลยเดี๋ยวมันกำลังโหลดภาพสักครู่นึงนะอ่ะพอเปิดขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวโอเคแสดงว่าภาพขึ้นนะครับผมเราตรวจเช็คทุกอย่างแล้วนะว่า ภาพติดอินฟราเรดติด IP ขึ้นสถานะแสดงว่ากล้องไม่ได้เสียตรงไหนนะครับผมสามารถกดเข้าหน้าตั้งค่าอะไรได้หมดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะผมวิธีการเช็คเบื้องต้นนะ ครับผมหลังจากที่ test ดูแล้วนะครับผมไม่พบอาการเสียตรงไหนนะ ก็เดี๋ยวผมจะส่งคืนให้กับลูกค้าไป แล้วก็แจ้งว่าให้ลองตรวจเช็คสายแลนกับสวิตช์ PoE หรืออะแดปเตอร์นะครับว่าของเขาอ่ะมีชำรุดหรือว่าขาดเหลือตรงไหนหรือเปล่านะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ